มาค่ะ สวัสดีค่ะ แม่นา ชาแนลนะคะ มาค่ะ ตำ ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ ตำมาม่า ทะเลมาม่าค่ะ เนี่ยบ่เห็นโตกุ้งโตหมึกหรอกค่ะ กุ้งหอย ลูกค่ะ อกไก่ย่าง อกไก่ทอดกรอบ มันจะย่างนะ ทอดกรอบ แซ่บจริง อร่อยนัวมากแม่ ไม่ได้ปลาแซลมอนนะ เดี๋ยวเอา ชามมาใส่เศษ แซ่บค่ะ โอ้ย ตอนแรกว่าจะยำก็เลย เอ้ย เครื่องไม่ครบค่ะ ก็เลยตำส้มตำนี่แหละค่ะ อาหารไทยเราอะแดปทำได้ง่ายค่ะ ตามคนกินได้เลยค่ะ เฮามักแบบใดก็อะแดปเฮ็ดเอาค่ะ ครับ การทำอาหารไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ อยู่ที่ไผมักแบบใด คนก็มักบ่คือกันเนาะค่ะ บางคนมักเผ็ด มักจืด มักเค็ม มักเปรี้ยว มักหวาน ต่างกันค่ะ น้ำส้มตำ มะกอก หอยแมงภู่ค่ะ เอาบักนาวก่อน บีบน้ำส้มตำออกก่อน เลียมือ แซ่บ เข้ากันกับมาม่า แซ่บคักปลาลำปลาเหลือ ฝากช่อง YouTube แม่นา ชาแนล ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ในเพจค่ะ เพจ Facebook ก็แม่นา ชาแนล นะคะ ก็พยายามจะหาคลิปลงมาลงเรื่อยๆ เดี๋ยวจะเริ่มทำเป็นชิ้นเป็นอันแล้วค่ะ ชีวิตความเป็นอยู่ที่นี่เนาะ ก็ส่วนมากสิเฮ็ดแต่แบบของกินของหยังเหรอ ไลฟ์สไตล์ชีวิตเฮานี่แหละค่ะ บ้านๆ อยู่ต่างแดนแต่ก็ยังบ้านๆ นะคะ บ้านๆ สไตล์เราค่ะ พริกตัวนี้ต้องใส่หลายๆ จั่งค่อยสิเผ็ดค่ะ บ่ได้ซื้อพริกหวานมากินกับ คือกินน่ะ กินเม็ดมันก็กินอยู่ แต่ว่ากินหลายมันก็สิแสบท้องเฮาเนาะ เลียนิ้วดูดนิ้วกันไปดีครับ แบบแซ่บตาเหลือก คลิปนี้ก็คงจะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ต่อก็ฝากเพจแม่นา ชาแนล แล้วก็ YouTube แม่นา ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆ คนที่กดไลค์ กดติดตามนะคะ กดคอมเมนต์ ขอบคุณหลายๆ ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ